โอ้ครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการ New Open ที เอช Gaming นะครับวันนี้ มาเราเราก็จะมาแบบโกงโกงเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่นี่เอาเป็นตัวนี้นี่ โอ้เซิร์ฟใหญ่กว่า เลย อืมเอาเป็น SKY WAR ดีกว่าเนาะ SKY WAR นะครับ นี่นี่เจ้าแอปนี้นะครับ เออ ถ้าใครถ้าใครอยากเอออยากได้นะครับ เดี๋ยวผมก็แบบว่า จะทำคลิปสอนทำให้นะ อ๋อ ทีแรกเราต้อง login ก่อนโอ้ lag มากครับ map แทบไม่โหลดเลย เนี่ยพวกอะไรครับ network คืออะไรไม่รู้รู้นะ โอ้ lag มาก บอกตรง อ่ะแล้วก็พาทัวร์ พาทัวร์นะครับ นี่ ไปไปกันเลยดีกว่าเอออะไรวะเอาเปิดดินตอนไหน มีอะไรบ้าง นี่นะครับ ไหนว่า แปลกมาก เหมือนว่าลืมละ ทางใส ว่า ไล่หาไม่เจอ แล้วว่า แป๊บนึงครับ โอเคครับมาครับ หาตั้งนานเลย อยู่นี้ที่เองเข้าไปเลยครับเซิร์ฟไหนก็เข้าไปเถอะ เออก็จะอยู่นี้ เฮ้ยล่วง ตุบไม่ตาย เออ ทีนี้ผมก็กดเนี่ยเปิดเอ็กซเรย์นะครับก็ค้นหาแบบ พวกคนพวกอะไรเนี่ย นี่ เราสามารถใช้แอปนี้เพื่อโปรได้ แต่โปรได้นิดหน่อยอะ แต่โปรเยอะนะครับเดี๋ยวโดนเด้ง มันเตะ เอ็กซเรย์ ปึ๊บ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  เปิดปุ๊บปุ๊บ นี่เฟซเปิดแค่สองอันก็พอแล้ว นี่ เปิดแล้ว ปิดไป ไปดูในกล่องกันว่ามีอะไร นี่มีของนะ ก็มาเบ็ด SkyWars ต้องมีของอยู่แล้ว เออแหลก
ถ้าอย่างนั้นผมก็ชอบ
โอเค
ก่อนอื่นต้องขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะการตรวจสอบ
อืม
แต่ผมมีสารที่อยากจะส่งผ่านไปยังประธานาธิบดีปาโล
ตัดต้นไม้
ผมอยากให้เขาได้ยินจากคุณ ซึ่งเห็น
ตัดได้เปล่าวะ
หลายปี และภาษานี้
โอเคตัดได้
คุณซึ่งได้เห็นท่าทางและภาษากายของผมตอนที่ผมพูด ผมเข้าใจ เชชเนียเป็นเรื่องภายในของเรา สิ่งที่เรา
ตัดไป
ไม่เกี่ยวข้องกับคุณ ผมจะส่งสารต่อให้ครับ แต่ผมไม่คิดว่าท่านจะเห็นด้วย มีคนในประเทศผมจะใช้ประเด็นนี้โจมตี มีคนในประเทศผมที่กล่าวว่าสงครามเชชเนียนั่นแหละคือจุดอ่อนของท่าน เชชเนียเป็นประเทศ
ไงเจ้าน้องหมู
แต่ว่ามันมีการโจมตี
เอาเตะไม่ได้เหรอ
ต่อชาวรัสเซียของเขา นั่นไม่ใช่ปัญหาของคุณเลย ความมั่นคงเป็นปัญหาของเรา สันติภาพในเชชเนียเป็นเรื่องที่เรากังวล
บุกเลยแล้วกัน
ขอให้ผมพูดตรง
อาจจะเล่นกากนะครับ
ๆการของกำลังทหารของท่านก็ทำให้เรากังวลด้วย
ไม่ได้อาจกากอะโคตรกากเลย
การที่พวกคุณมายุ่งกับเรื่องนี้
ยังไงเจ้าน้องหมู
เหมือนกับการมายุ่งกับภรรยาผม
ไม้หมดอะ
และหลังจากนั้นคุณจะมาแนะนำให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แต่จริงๆแล้วปรากฏว่า สามีที่ถูกหลอกและถือปืน
จะมีของให้ไหม
ตามเรื่องนี้ ตอนที่อยู่กันในนรกนะครับอนาโตเลียโคโนคอฟที่ที่กล่าวอยู่ใกล้ๆสมัย
นี่นี่คือวิชาเกียรติอ่ะวิชาเปิดสูตร กดเดียบทำตามผม
แต่เป็นเพราะเขาเป็นคนสั่ง
นี่ใส่แค่แท็บ teleport อย่างเงี้ยปุ๊บเป็นไงครับ เป็นไงครับ ทีนี้ก็ไม่สาม มันทีนี้ก็ไม่มีใครมาหาเราได้ วิชาเกียนโกง โกงเกียน ปุ๊บอยู่ที่สอง ปุ๊บ เกือบ เกือบเกือบไม่อยู่แล้วครับ เกือบตายเลย คือ ปุ๊บทำการเอ็กซเรย์ปุ๊บโอ้โหกล่องเยอะมากครับ อุ้ย สวยละ สวยละ สวยละสวัสดีครับแม่ เออเออแล้ววะ ทำอะไรผิด
สามารถสถิตเป็นแหล่งต้นกำเนิดของผลงานวิจัยวิทยาศาสตร์ทางด้านฟิสิกส์ทดลองของประเทศรัสเซียและเป็นสถานที่สร้าง
ทำไรผิด ทำไรผิด ปุ๊บ กลับ
นิวเคลียร์
ทำอะไรผิดวะ
ไปทำงานที่นี่
ปุ๊บ
จะมี
ปุ๊บ อุตส่าห์ฟุ่มอย่างเนียน
พยายามให้พ่อมันก็ยัง
ไปบุกมั่ง
ผมส่ง
บวกมั่ง ฟุบ
ทุกคนพยายามกันอย่าง
วับ เออเฮ้ย รู้สึกเสียวมากจังหวะนี้ รู้สึกเกาะกล่องมันเยอะ สวยแล้วครับสวยแล้วครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้ มาดิ
ฉันชื่อเคน
มาดิ
ผมเป็นช่างถอดระเบิด
วายโง่
คุณเห็นผมวิ่ง <laughs> วิ่งตามไม่ทัน
<laughs> สำหรับผมไม่ได้
เอาละ ท่านครับ ขอโทษครับขอ
เดไม่ได้ผมอัดโดนเด้งนะเนี่ย
เรื่องใหญ่ จากข้อมูลนี่มีนักวิทยาศาสตร์อาวุโสสิบเจ็ดคนเข้าเวรวันนี้ ตอนนี้เป็นสิบสี่
มาสิ
ด็อกเตอร์เอนอ เอ่อโอลอฟและสปาสกี้ ไม่อยู่ แล้วผมจะสอบถามให้ ด็อกเตอร์กีดอฟฝรั่งโอลอฟกำลังลาพักร้อนสปาสกี้เสียชีวิตในอุบัติเหตุ
อยู่ที่เก้านี่ก็ไม่ได้
ฝรั่งขับรถไปทำงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อาจจะตาย ปึ๊บ
เราไปกันต่อเลยมั้ย
ปึ๊บโอเค โอเคไปได้ไปได้ มีตัวหนึ่ง
ก็จะเหมือนกับว่าคุณ
ตัวนั้น สวยแล้วครับมันมาอีกแล้วครับ คนเดิมครับ ล่อมันดิครับล่อมันดิครับ ปึ๊บ เอา โอ้ยแบบ โอเคปิดตัว โอ้ โอเคได้ของอยู่ บอกไม้ไป ก้อนอิฐไว้ด้วยแล้วขุดไม่ได้ บล็อกดินไปด้วย อืมอะไรก็อะไรก็ต้องเป็นบล็อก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 
นะครับ นักวิทยาศาสตร์สามคนนั่นบิลนอฟชำนาญทางด้านวัตถุระเบิดสปาสกี้ชำนาญทางด้านแกนของกลนิวเคลียร์
อือฮึ
เอ่อลาโมลอฟเป็นนักคณิตศาสตร์ชำนาญทางด้านเลขาคณิตการระเบิดภายในระเบิดนิวเคลียร์
กล่องอีกสองกล่องเองอะ
เป็นสามคนที่จำเป็นถ้าจะสร้างระเบิดนิวเคลียร์ ครุชคอฟยังไม่รอชื่อวอชคอฟผู้โกหก บิลินอฟไม่ได้พูดโมลอฟไม่ได้เผาล้อมมาเป็นปีแล้วและสปาสกี้เนี่ยนะตายเพราะขับรถ
โอเค ทีนี้ผมก็จะเปิด
เขาขับรถเนี่ย
สูตรต่อ นี่ครับใช้แค่แท็บ teleport มันก็สามารถโกงได้นะครับ
ผมนั้นไม่รู้ว่าสามคนนี้อยู่ที่ไหน ผมอยากจะถามว่าคุณรู้ได้ยังไง แหล่งข่าวของเราในเครมลิน ชื่อโรมันสปิเนต เขาให้ข่าวของผมที่ข่าว รถที่ตอนที่อย่างลับๆที่หวังว่าจะป้องกันความหายนะได้ พูดถึงเรื่องหายนะ คุณต้องหาแฟนอยู่หรือยัง ยังเลยตอนนี้ข่าวก็เตรียมตัวไม่ให้ออกเลย เอาละครับ
มันเอาไปแล้วอ่ะ
รองประชาคมงานเรียนผมคนเดียวว่า
โถเอ้ยอุ้ย
นี้งานที่อยู่สุดๆแล้วต้อง
อ้าว What the hell
จีบผมเข้าหา
มันคืออะไร
เชื่อคุณ
Oh my god Oh my god เมื่อกี้มันคืออะไร Oh my god โอเคครับ ก็ขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าผมจะสอนวิธีการโกงนะครับ โอเค ลาก่อนนะครับทุกคน